หวัดดีจ้า อัน ตกใจไปเห็นไอ้ยอดคนดูพันกว่าคน อันที่ว่าเว้าว่าอัน ฝรั่งรวยแล้วแบบมาง้อตรูไอ้หยังประมาณนี้อ๋อมันเหมือนกับว่าเป็นการปล่อย teaser หรือที่จริงก็เฮ็ดเล่นๆล่ะค่ะ แบบว่าถ่ายวิดีโอบ่ได้ตั้งใจถ่ายวิดีโอประมาณนั้น แบบว่าถ่ายเก็บไว้ดูเป็น memories ไอ้หยังประมาณนั้น คือว่าบ่ค่อยมักถ่ายรูปอิหยังเขาบอกว่าเออถ่ายเป็น memory ดีนะ ลง YouTube ไว้อะไรอย่างงี้ไปหลายๆ ปีมันเฮาก็อยู่หั่นน่ะนะยามอยากเบิ่งลูกหลานอยากเบิ่งอิหยังก็เลยถ่ายไว้ซื่อๆมาดิคนก็อยากฮู้อยากเห็นว่าฝรั่งรวยอะไรอย่างนี้ คนไหนอะไรยังไงที่จริงอ่ะเว้าสู่ฟังก็ได้ค่ะ เอาแบบหอมปากหอมคอเนาะไม่คิดว่าจะเป็นแบบ มดแดงใต้ต้นมะม่วงอหย่างประมาณนั้นเนาะแบบคือพูดเยอะไม่ได้คือแบบเจ็บคออหย่างประมาณนั้นเนาะก็คือว่าก็ฮู้จักกันอยู่ที่ลอนดอนนี่แหละค่ะแต่ว่าเพิ่นเป็นคนลอนดอนแต่ว่าย้ายออกไปข้างนอก แล้วที่นี่ก็ประมาณว่าเขาทำงานแบบเป็นวิศวะ การรถไฟฟ้าของลอนดอนนี่แหละค่ะที่นี่เพิ่นบ่แม่นวิศวะแบบนั้นแต่เพิ่นประมาณว่าตำแหน่งแบบสูงขึ้นไปอีกประมาณนั้นน่ะคือแบบ เป็นผู้ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก authorize ไปเซ็นเขาว่าขายลายเซ็นอะไรอย่างนี้น่ะที่แบบนี้ก็ ออกไปประเทศนั่นประเทศนี่ไปว่าไปร่วมการรถไฟฟ้าขนาดกรุงเทพเขาก็ไปจอยหลายครั้งแล้วนะที่กรุงเทพอ่ะการรถไฟฟ้า แล้วที่นี่ก็เจอกันที่ เจอกันแบบ มีกามเทพให้เราได้เจอกันก็เลย คุยคุยทางโทรศัพท์นัดกันกินข้าวอะไรประมาณนี้ เวลากินข้าวนี่ก็ มีครั้งหนึ่งกินข้าวที่ลอนดอน แต่ส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัดคือเขานัดไปเจอแล้ว แต่แบบว่าธุระจะต้องมาเจอกัน สถานีรถไฟไหนเมืองไหนอะไรอย่างนี้คือต่างจังหวัดเพิ่นกระจายค่ะรถไฟคุยกันก็แบบชอบๆอะแหละแบบแต่ว่าเขาคิดประมาณว่าคบแบบเพื่อนๆคือไม่เสียหายอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคนอื่นเขาก็คิดว่าเออไปนอนด้วยกันอะไรอย่างนั้นก็บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นประมาณนั้นไม่ถึงขั้นนั้นคือแบบยังอยู่เลเวลนี้ยังไม่ถึงเลเวลนั้น แล้วที่นี่เพิ่นก็ประมาณว่าอยากแบบ จีบจีบไว้แบบว่าวันข้างหน้าไปกันได้อาจจะแบบ settle down ด้วยกันอะไรอย่างนี้แต่มันยังไม่ถึงขั้นนั้นแหละที่นี่ก็เคยเพิ่นก็เลยชวนไปเบิงจังหวัดที่เพิ่นอยู่ไม่ขอบอกว่าจังหวัดไหน ที่นี่ก็ไปเบิงบ้านเมืองเพิ่นแหละที่นี่ก็มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงอ่ะเพิ่นเลยชวนมามีเวลาเพราะว่าตั๋วรถไฟจะต้องได้ขึ้นรถไฟกลับก็เลยแวะว่าเออไปดูบ้าน ก็เลยว่าไปนั่งกินน้ำชงน้ำชาเขาก็ไปตกใจบ้านเพิ่นนึกว่าเพิ่นตั๋วเพิ่นก็มีฐานะแหละบ้านไม่ใช่บ้านนะเขาเอิ้นว่าคฤหาสน์แล้วกันคฤหาสน์เพิ่นก็มีแบบคนทำความสะอาดบ้านต่างหากคนสวนต่างหากอะสัปดาห์ละครั้งเขาจะมาทำอ่ะนะพวกนั้นนะคือเราบ่ได้เดือดร้อน แค่เพิ่นก็นั่งอยู่บ้านกับหมาแล้วก็ เลี้ยงไก่ไว้ดูเก็บไข่ไปแจกชาวบ้านเพื่อนไอ้ยังเพื่อนบ้านอะไรอย่างนั้นคือโซนของเรามันจะไม่แค่สี่หลังสี่หลังแบบเป็นคฤหาสน์สี่หลังแบบว่าเป็น เอิ้นว่าอะไรเป็น garden ถ้าในอังกฤษน่ะถ้าพวกฐานะบ้านหลังเนี้ยเขาเอิ้นว่าเป็นคนมีฐานะ ถ้าเป็นพวกทาวน์เฮาส์เนี่ยเป็นพวก คนคือฐานะปานกลางแต่พวกฐานะบ้านอย่างเงี้ยเขาเอิ้นว่าคนมีฐานะ ก็มีสระว่ายน้ำมีอะไรเนี่ยมีครบหมดแล้วเขาก็บ่ได้ตั๋วเฮาแล้วทีนี้ก็เลยว่าเออคบกันคือคบกันมาคือ1 ปีแล้วที่นี่เราเป็นคนว่าเออคบแล้วใจโลเล คือว่ากลัวผู้หญิงไทยหลอกอะไรไหมได้ยินแต่ว่าเพื่อนเพิ่นไปมีผู้หญิงไทยแต่งงานกับผู้หญิงไทยแล้วผู้หญิงไทยเลวอย่างนั้นอย่างนี้มันก็บ่แม่นคนไม่คนไทยมันไม่เสมอไปอย่างนั้นที่นี่เพิ่นก็เลยใจโลเลไปฟังคนที่สามที่สี่เพื่อนยุแยงตะแคงรั่ว มันก็เลยว่าเออเพิ่นเลยมาขอบอกอุ้ยคบกันไม่ได้แล้วล่ะแล้วฉันขอหยุดแค่นั้น มีเพิ่นเป็นขอหยุดหยุดเองคือสี่ห้าครั้งแล้วไอ้นี่ก็มาง้อประมาณว่าเออเราไปกินข้าวกันไหมฉันแบบคิดดีแล้วนะ ฉันอยากจะกลับมาคุยกับเธอแบบคบกันเป็นฉันเพื่อนเหมือนเดิมไอ้อย่างประมาณนี้เพิ่นก็เลยเขามาง้อเออเดี๋ยวฉันจ่ายค่ารถไฟให้มากินข้าวอีกก็ไปกินเอาอีกท่านี่ก็เลยไปเว้ายุกวนบาท่าเพิ่นนั่นแหละว่าอยู่นี่นะ พวกใจโลเลอย่างนั้นอย่างนี้ขนาดบอกว่าให้เฮาย้ายไปอยู่ ย้ายบริษัทสาขาเราเนี่ยไปต่างจังหวัดนะ อุตส่าห์ดำเนินงานไปถึงว่าขั้นจะได้ย้ายแล้วพอสิได้ย้ายเพิ่นบอกว่าอุ้ยใจโลเลต่อเพิ่นมาสิให้ห้องหนึ่งได้ห้องบ้านเพิ่นเนี่ยมีห้าห้องนอนสี่ห้องน้ำใช่ไหมแล้วมีห้องรับแขกสองห้องใหญ่ๆใช่ไหมมีห้องทำงานมี เป็นคฤหาสน์แล้วเพิ่นก็เลยว่าจะให้ห้องนึงที่มีห้องน้ำในตัวใหญ่มาก เป็นห้องสูตร แล้วทีนี้ว่าเออเดี๋ยวฉันมาช่วยค่ากับข้าวอยู่กันแบบเรียนรู้ด้วยกันไปอะไรอย่างนี้ที่นี่เพิ่นแบบใจโลเลเพื่อนก็เลยมายุ เพื่อนเพิ่นมายุอุ้ยระวังผู้หญิงไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะเพิ่นก็เลยประมาณว่าใจออก เลยมาบอกห้าวผลสุดท้าย เฮาก็เลยบ่ได้ไปเลยขอผู้จัดการนี่แบบ cancel งานหมดเลยค่ะ คือขออยู่สาขาเดิมในลอนดอน บางคนก็เข้าใจว่าเออเพิ่งมาทำงานเหรอเพิ่งจะไป รู้จักกันที่จริงเขาทำงานอยู่ ลอนดอนมา 21 ปีแล้วค่ะทำงานกับเซนบรีเนี่ยมา 20 ปีแล้วบ่แม่นมาเพิ่งมาเฮ็ด แล้วที่นี่ก็เลยจากนั้นมาก็เลยมาห่างไป2 เดือนเพิ่นก็เลยกลับมาง้อ กลับมาขอเป็นเพื่อนกันอีกก็เลยแบบ คบอ่ะแค่คบอ่ะอนาคตไม่รู้ณวันนี้คือเป็นเพื่อนกันอ่ะยังอยู่เลเวลนี้เป็นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คือนิสัยเขาดีแบบขรึมๆอ่ะเป็นคนมีเพิ่นก็อายุ58แล้วสามีเอ้ยภรรยาหย่าเพราะว่าไปมีชู้ผู้หญิงหย่าเด้ ผู้หญิงอ่ะมีชู้ คือผู้ชายเป็นคนบ้างาน เป็นคนบ้างาน คือหาให้ลูก <laughs> ลูกเขาก็ใหญ่กันหมดแล้ว จบระดับมหาลัยเอกชน คือทำงานมาหมดแล้วไปนำแม่ฝั่งนั่นกะ นี่แหละแค่หอมปากหอมคอนะคะนะ คือไม่มีอะไรมากก็คือแบบนี่คือเรื่องคร่าวๆที่ว่าฝรั่งรวยแล้วทำเอิ้นว่าอย่างก็ทำเป็นเล่นตัวที่จริงมันถือว่าเล่นตัวแล้วเล่าใจโลเล พอจะเริ่มไประดับหนึ่งเงี้ย พอเราจะเริ่มว่าคุยกันไประดับหนึ่ง เพิ่นก็สิถอยห้าก้าว ก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เราจะถอยห้าก้าว บ่ได้แค่ก้าวเดียวเด้ แต่ถอยห้าวุบ แล้วเราเป็นคนนั้น คือคนใจโลเล คือยังบ่คิดว่าจะ เขาเรียกว่าจะเอา จะจริงจังไหมกับคนไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมภาษาไทย ลืม ช่างมันเถอะ ที่นี่ ประมาณว่า อ่ะ แค่นี้ก็ละค่ะนะ เดี๋ยวหอมปากหอมคอ เพราะว่าจะต้องไปกินข้าวแล้วก็ลงงานแล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะ